อ่าสวัสดีครับคุณโอ
ครับสวัสดีครับ
อ่าอันนี้วันนี้เรามาดูคุณโอทำสาธิตเรื่องไอเห็ดอีกแล้ว
อันนี้เป็นเชื้อเห็ดเยื่อไผ่นะครับ
ค่ะ
เชื้อเห็ดเยื่อไผ่
ค่ะ
ก็เดี๋ยววันนี้ทำการเพาะ ลงบ่อซีเมนต์
ค่ะ ค่ะ
นี่นะครับ อันนี้คือ
ค่ะ
เชื้อมันเดินเต็มที่แล้ว
ค่ะ
ก็ ทำสองชั้นก็ ประมาณสองก้อนนะครับ
อ่า โอเค
เหมือนที่เราดูอ่ะที่มันขึ้นตั้งแต่อยู่บ่อนู้นนะที่มันขึ้นเนี่ย
ค่ะอ่า
ก็ ขั้นตอนแรก
ค่ะ นี่คืออุปกรณ์ ค่ะ ค่ะ นี่คือ
ขั้นตอนแรกก็
บ่อ
เอาดินลงก่อนนะครับเอาดินถุง
อ่า
ดินถุง
อ่า
ลง
อ่าค่ะ
เพราะในนี้จะมีอาหารที่เขาอยากมีอาหารของเขาด้วย
ค่ะ ค่ะคุณโอกำลังเทดินลงไปในบ่อที่จะเป็นเพาะเชื้อ
ครับ
ค่ะ โอเค อ่ะกำลังเกลี่ยอยู่นะคะ
โอเค
ค่ะ โอเค
วันนี้ เพราะสองเห็ดเลยเลย <laughs> รู้สึก
ค่ะ รู้สึก
รู้สึกเหนื่อยๆอันนี้
อ่า อ่า
อันนี้ช่างภาพขอขอขอสองสองคลิปสองเห็ดเลย
สองช็อต ค่ะ โอเค
รู้สึกเหนื่อย
อ่า รู้สึกว่าคุณโอเขาจะเหนื่อยเพลียๆหน่อยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรใจสู้ๆค่ะ เพื่อเราจะได้ดูขั้นตอนที่ทำเนาะ
ครับผม
อ่า โอเค
อ่า
อ่าทำไปนี่คือนะแกะออกมาแล้วค่ะผู้ชมเป็นอย่างนี้
นี่แหละครับ อันนี้ก้อนเชื้อวิธีการ หักก้อนเชื้อก็ ห้าม ห้ามอ่ายียีเหมือนเห็ดโคนน้อยนะครับ
โอเค
ก็
ค่ะ
นี่นะครับ
ค่ะ จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ
เราหักออก ประมาณนี้นะครับ แล้วก็วาง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เนี่ยเราจะวางเป็นจุดๆใช่ไหม
ครับอย่าอย่าให้มันแตก
เอาวางเป็นจุดๆใช่ไหมคุณโอ
ใช่ ใช่ครับ
อ่า โอเคค่ะ
วางเรียงกันระยะประมาณนี้นะครับ อย่าให้ก้อนมันแตก
ค่ะ คือไม่ให้ก้อนแตกไม่ให้ก้อนเชื้อแตกนะคะ
เพราะ ใช่ครับก็วาง
ค่ะ โอเคค่ะ ค่ะแบบที่คุณโอทำให้เราดูนี่นะคะ อ่า คือบ่อนี้ใช้ประมาณใช้กี่ก้อนคะเนี่ยกี่
สองก้อนพอดีครับ
อ๋อ ค่ะ
นี่นะครับประมาณนี้
ค่ะ
ทีนี้เราก็อาหารของเขาคือ ขี้กบ
ที่เรื่อยใช่ไหมคะ
ครับ อันนี้เขาเรียกขี้กบครับมันมันจะไม่ละเอียดเหมือนขี้เลื่อย
อ๋อ
นี่นะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ขี้กบ
อ่า แล้วก็โรยโรยลงไป
ใส่หน่อยนึงครับอย่าใส่เยอะเพราะถ้า
ค่ะ
อาหารเขามีกินเรื่อยๆเขาก็จะไม่ไม่ออกมาเป็นเห็ดนะครับเพราะว่าต้องให้อาหารหมดเห็ดเห็ดถึงจะเริ่มแทง
ค่ะ อืม อ๋อค่ะคือ
แทงดอก เหมือนกับว่าเขาใกล้จะตายอาหารจะหมดเนี่ยเขาเขาถึงจะแพร่พันธุ์
ค่ะ
นี่คือทฤษฎีของพืชนะครับ
ค่ะ มากไปไม่ได้เนาะ
ใช่ครับคืออ่าไม่ต้องให้ไม่ต้องให้เยอะ
อ่าโอเค ต้องพอดีเราต้อง ค่ะ
แล้วก็อาหารเขาอีก อีกอย่างหนึ่งก็คือ ปุ๋ยคอกอันนี้คืออ่า ขี้วัวนะครับ
ค่ะ
ขี้วัว ก็เหมือนกันไม่เยอะ
อ่า ค่ะ
พอสักพักหนึ่งเขาอยู่ตัวแล้วอาหารหมดเขาก็จะเริ่ม
พอประมาณ ค่ะ
ออกดอกให้เราเห็น
ค่ะ ใส่พอประมาณนะคุณโอใช่ไหม
ครับก็ประมาณก็ประมาณสองกรัม
อ๋อ ค่ะ
กรัม
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วก็ เอาดินลง ดินนี่คือ
กบไปอีกทีใช่ไหมคะ
ใช่ให้ให้ให้ท่วมก้อนเชื้อไปเลย นะครับ
อ๋อคือให้มิดไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่
กบให้มิดไปเลยใช่ไหม
ใช่ครับประมาณนี้
ค่ะ
แล้วก็เกลี่ย
ค่ะ
เกลี่ยเกลี่ยข้างหน่อย
นี่คือการเพาะเห็ดเยื่อไผ่ของคุณโอนะคะ
ครับใส่อีกหน่อยนึง ทีนี้ในบ่อนี้เราจะปลูกถ้าส่วน อ่าถ้าจะให้ ขึ้นดีก็ ข้าวโพดครับ
อ๋อ
เอาข้าวโพดลงเพราะว่าใน
ค่ะ
มันจะได้คุม คุมอ่าเห็ดด้วยมันมันจะได้มันมันจะไม่ร้อนเกินไป
อ๋อจะได้เป็นร่มให้เห็ดใช่ไหมคะ
ใช่แล้วรากมันก็จะมันจะเป็นอ่าที่เลี้ยงให้เขาให้เห็ด
อ๋อเป็นค่ะ
รากของข้าวโพดนะครับ
อ๋อจะเป็นอาหารเขาอีกทีนึงใช่ไหมคุณโอ
เป็นอ่าคล้ายๆไม้พี่เลี้ยงนะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ไม้พี่เลี้ยง โอเคแล้วก็
อันนี้
ก้อนหนึ่งทำสองชั้นครับ
อ๋อคือชั้นชั้นแรกชั้นที่หนึ่งจบไปแล้วนะคะอันนี้เริ่มต้มชั้นที่สองเนาะ
ครับผม ครับ
อ๋อ
สองชั้นพอครับ
ค่ะ
สองชั้นพอ
ไม่งั้นมันจะมากเกินไปใช่ไหมคะนี่คือเชื้อดูใกล้ๆเลยค่ะนี่คือเชื้อเนี่ยเนี่ยค่ะนี่เชื้อนี่ค่ะเป็นอย่างนี้นะคะเนี่ย
นี่นะครับ ใยจะสวยมาก
มันคล้ายๆเยื่อไผ่ค่ะสวยมาก
ครับผมจะคล้าย เยื่อไผ่
ค่ะสวยมากเลย โอเคคุณโอต้องต้องทำใหม่นะคะ
ถ้าถ้าถ้าเชื้อมันได้เดินแล้วมันก็จะไม่ไม่แตกเป็นก้อน
นะคะเหมือนเหมือนอย่างที่ครั้งแรกนะคะคุณโอเขาจะทำเหมือนครั้งแรกที่เราดูไปแล้วนะคะนี่ชั้นที่สองค่ะ ค่ะ ก็เหมือนเดิมอย่างที่ทำนะคะ
แล้วก็ นี่นะครับสองชั้น
ค่ะชั้นที่สองแล้ว ชั้นล่างคือเสร็จไปแล้ว ค่ะ แล้วประมาณกี่วันถึงจะขึ้นให้เราเห็นเป็นเห็ดนะคะคุณโอ
อืมยี่สิบวันครับ
ยี่สิบวันนะคะ คือก่อนก่อนยี่สิบวันนี้เราไม่ต้องทำอะไรเขาเลยใช่ไหม
อ่ารดน้ำ
อ๋อต้อง
รดน้ำทุกวันครับ
อ๋อ
ถ้ามีเวลาก็เช้าเย็นก็ได้ก็ดู ความชื้นก็ประมาณสักหกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
ค่ะคือไม่ต้องลดเยอะมากใช่ไหม
ก็รดน้ำ ครับผม
ค่ะ
และพอทุกเจ็ดวัน ก็เอาจุลินทรีย์ผสมน้ำ
มา
รดทุกเจ็ดวัน
มา คือคือ
จุลินทรีย์ที่เขาชอบที่สุดคือ
คืออาหารเสริมเขาใช่ไหม
จุลินทรีย์จาปลวก
อ๋อ
ครับที่เขาชอบมากอย่าง อี เอ็ม ตามท้องตลาดคือเขาเรียกว่าความแข็งแรงครับมัน
ค่ะค่ะค่ะโอเค
มันสู้จุลินทรีย์ที่อยู่ตามธรรมชาติไม่ได้เอาจาปลวก
ค่ะ
มาทำเป็นจุลินทรีย์จาปลวก
ค่ะ
แล้วก็มาลดเขาทุกเจ็ดวัน
อ๋อค่ะเราต้องคอยดูแลเขาก่อนเนาะ
ครับผม
อืมค่ะ
ก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะคะ
ที่วัว
ปุ๋ยใส่ปุ๋ยลงไป
ครับ
ค่ะ เหมือนอย่างอย่างเหมือนอย่างขั้นตอนแรกที่เราได้ดูไปแล้วนะคะอันนี้คือชั้นที่สองแล้วก็ทำเหมือนชั้นชั้นชั้นแรก ค่ะ อ่าโอเคเดี๋ยวก็เสร็จสิ้นนะคะคุณโอ เดี๋ยวก็
อันนี้
ทำเห็ดนี่ก็สนุกดีนะคุณโอนะคะ
ครับ หลายอย่างครับ หลายอย่างมีอ่า
อ่าค่ะ มา เราทำสำเร็จไปแล้วคือ
นี่ก็ อันนั้นก็ทำเองออกแบบเองนะครับอันนั้นเป็นอ่า
ค่ะค่ะ ค่ะอันนี้ก็คุณโอเขาจะค่ะ
โรงแรกจะเป็นอ่าปลูกเมลอนที่กำลังเพาะอยู่
ค่ะ ค่ะที่เราอ่าค่ะ
สองโรงจะเป็นเมลอน
ค่ะ
อีกสองโรงถัดมาก็จะเป็นอ่าผัก
อ่าค่ะ
ไฮโดรออร์แกนิก
อ่าค่ะ แล้วคุณโอจะเริ่มต้นทำวันไหนคะผัก
ตอนนี้ ตอนนี้ไม่มีเวลาแล้ว
ไหวไหมคะ อ่าค่ะอันนี้คือเสร็จสิ้นของการเพาะเห็ดไผ่เยื่อไผ่ของเราแล้วนะคะยางยาง
แล้วก็ ยังครับขั้นตอนสุดท้ายก็
ค่ะอาใส่อันเดิมอ่าเอาปกเหมือนเดิมนะคะเหมือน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 ตะกี้ที่เรา
เอาดินคลุมเหมือนเดิม ครับเหมือนเดิม
ดูไปแล้วค่ะอ่าโอเค
ใช่ครับ ใช่ครับ
อย่างนี้ใช่ไหมคะคุณโอ
ก็ ให้อันนี้ ก็ไม่ต้องหนามากนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าหนามาก อ่าเห็ดมันจะ อยู่ลึกแล้วมันก็จะขึ้นช้าหน่อยก็
อ๋อคือ
ให้พอท่วมพอดี
ค่ะมันจะหนักไปเนาะแล้วมันก็จะไม่มี
ใช่ใช่
แรงแทงขึ้นมาให้เราเห็นนะคะ
อ่า
ที่คุณโอก็บอกไว้แล้วค่ะต้องทำทำขั้นตอนที่คุณโอเขาสอนที่เขา
อ่าหน่อยนึงหน่อยนึง
สาธิตให้เราดูกันนะคะ
ครับอันนี้คือเราทำสำเร็จแล้วนะครับ
ค่ะ
เห็ดนะก็คือตามสูตรนี้เลย
ค่ะ ค่ะตามสูตรที่เขาทำนี่นะคะค่ะ ค่ะโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงยังยังยังเหลือ ใบไผ่ นะครับ
อ๋อต้องเอาใบไผ่มามาปกคลุมอีกชั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อค่ะแล้วไหนใบไผ่เธอ อ้าว
นะครับ
ค่ะโอเคนี่คือใบไผ่นะคะ
ไผ่ ใช่
นี่ค่ะเนี่ยที่คือใบไผ่ที่คุณโอเขาจะเอามาปกคลุมคือข้างบนอันนี้นะคะค่ะ
อ่า
ค่ะ
เราก็คลุมอ่ะ ถ้า หน้าแล้งก็คลุมหนาหน่อย
อ๋อ
แต่ถ้าหน้าฝนก็บางๆ
ค่ะ
ครับเอาไว้คลุม เรื่องความชื้นด้วย
ค่ะ ถ้าถ้าไม่เข้าใจอะไรก็สามารถโทรติดต่อโทรถามคุณโอได้นะคะ นะขั้นตอนที่ท่านทำอยู่ถ้าไม่เข้าใจอะไรก็สามารถ
ครับ
โทรมาถามคุณโอได้ติดต่อได้ตลอดเวลาค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้โทรได้ครับตอนนี้ตอนนี้ ตอนนี้ ลูกศิษย์ยังไม่มี
ค่ะไม่เป็นไรคุณโอก็
ตอนนี้ยังรับสายได้
ก็ตัวตัวไปเลยคุณโอก็แนะนำ ทุกท่านที่สนใจนะคะ
ครับ
ทุกท่านที่สนใจจริงๆแล้วนะคะนี่เราพูดจริงๆนะคะถ้าท่านอยากทำจริงๆถ้าท่านทำไปแล้วเอ๊ะช่วงกำลังทำอยู่ไม่เข้าใจเนาะคุณโอติดต่อโทรถามได้ตลอดเวลาเลยนะคะคุณโอ
อีกอย่าง
ค่ะ
ทำเกษตรนะต้องรู้จักต้อง สังเกตครับเป็นคนที่ละเอียด
อ่าโอเคค่ะ
สังเกตเขาพฤติกรรมเขายังไงอันนี้ก็จบแล้วครับแล้วก็น้ำมาลด
ค่ะ ค่ะคือใจเย็นนะคะ
เอาน้ำลด ครับต้องใจเย็น
ทุกอย่างต้องใจเย็นนะคะคุณโออ่าโอเคสวัสดีนะคะ
โอเคครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ